หนังตาตกแต่กลัวการผ่าตัดเราจะแก้ยังไง ตอนเราอายุ ยี่สิบ ตาเราจะสวย ยังยกสวยยังเต็มสวย
อืม
แต่พอเราอายุ สามสิบ หรืออายุ สี่สิบ กระดูกมันสึกครับ การผ่าตัดเนี่ยมันมีข้อดี คือมันรวดเร็ว แต่ว่ากระดูกขมับมันทรุดก็จะทำให้ขาดแรงยกขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ถึงแม้ว่าผ่าตัดก็ควรจะดูลักษณะของกระดูกของเราด้วยอ่านี่เห็นไหมตอนเริ่มต้นหนังตาจะตก
ของเราด้วยนะคะ เคยได้รับการผ่าตัดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
แต่ว่าไม่ได้แก้เรื่องกระดูกครับ
ทำให้ปัญหาเรื่องของหนังตาตกยังมีอยู่นะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็เริ่มจากการซ่อมผิวชั้นบนยิง ArBeaute คลื่น monopolar อาร์ เอฟ มันจะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยนะครับ มันเด้ง
เพราะว่าพอเราอายุมากขึ้นเราจะมีการสูญเสียคอลลาเจนเรื่อยๆผิวก็จะเกิดการหย่อนจะไม่แน่นนะคะ
ถูกต้องพอผิวเริ่มดีแล้ว เราก็จะมาเก็บรายละเอียดร่องแก้มใต้ตานะครับนะแค่
ใต้ตา
ศูนย์จุดห้า ซีซี แล้วทีเด็ดเลยบริเวณขมับนะครับก็อีก
ขมับ
ศูนย์จุดห้า
รวมทั้งหมด สามซีซี นั่นเองนะคะ ตัว Filler นะคะที่ทางทีมแพทย์ของคุณหมอซีใช้เบลาโทโลนั่นเอง
Filler เบลาโทโลเป็น top ของ Filler เลย
อ่านะคะและที่สำคัญก็คือจะมีความกลืนไปกับชั้นผิวของเรานะคะ
ใช่ ใช่
เราสามารถเช็คได้เลยบนตัวกล่องจะมีคลินิกนะคะขึ้นอยู่เลยเนาะ
อืม